ถ้าไม่ได้เศร้าอะไรมากมาย แต่ใช้ชีวิตมามากมายแล้ว แล้วไม่ได้อยากอยู่แล้ว มันเป็นซึมเศร้าหรือเราแค่เบื่อกับการมีกายสังขารนี่คะ มันเป็นโรคซึมเศร้าหรือแค่การเบื่อโลกแบบธรรมะคะ นะครับ อันเนี้ยไม่ชัวร์เรื่องธรรมะเหมือนกัน เพราะว่าไม่ได้ศึกษาเยอะ แต่ว่าถ้าเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยมันจะดูก้ำกึ่งนิดนึงว่าใช่ไม่ใช่ เพราะโรคซึมเศร้าเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นตอนๆ ก็คือมันจะเป็นแบบ สามถึงหก เดือน แล้วมันก็ดีขึ้น แล้วก็เป็นเป็นใหม่ สามถึงหก เดือนแล้วก็ดีขึ้นนะ แล้วก็ต้องมีอาการอีก ห้าในเก้า ข้อ อย่างเช่นเบื่อเศร้าท้อ โทษตัวเองรู้สึกไร้ค่า รู้สึกมีความคิดไม่อยากอยู่ สมาธิความจำแย่ลง การกินเปลี่ยนไป การนอนเปลี่ยนไป พูดหรือทำอะไรช้าลงหรือโลภมากขึ้น แล้วก็ไม่ค่อยอยากทำอะไร ทำอะไรก็ไม่ค่อยมีความสุข ไม่ค่อยมีพลังงานการใช้ชีวิต ห้าในเก้า ข้อ เกิน สอง อาทิตย์ขึ้นไป แล้วต้องรู้สึกว่ามันกระทบการใช้ชีวิต ของในคอมเมนต์เนี่ยที่เขียนมารู้สึกว่าอาจจะไม่ได้กระทบชีวิตมาก มันแค่เกิดความรู้สึกว่ามันไม่ มันใช้ชีวิตมาเยอะแล้ว อาจจะไม่อยากอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็จะดูว่าอาจจะไม่ได้เหมือนโรคซึมเศร้าซะทีเดียว ทีเนี้ยมันจะมีบางโรคที่อาจจะเหมือนได้ก็จะเรียกว่าโรคซึมเศร้าเรื้อรัง มันจะเป็นลักษณะที่ว่ามันจะเบื่อ เบื่อเบื่อหน่อย สอง ปีขึ้นไป บวกกับอีกการอีก สองในหก ข้อ ก็อย่างเช่นรู้สึกสิ้นหวัง รู้สึกตัวเองไม่มีคุณค่า สมาธิความจำแย่ลง การกินเปลี่ยนไป การนอนเปลี่ยนไป รู้สึกอ่อนเพลียไม่มีเรี่ยวแรง สองในหก ข้อ บวกกับอาการเบื่อที่นานเกิน สอง ปีขึ้นไป แล้วกระทบการใช้ชีวิต ก็อาจจะสงสัยว่าจะเป็นโรคซึมเศร้าเรื้อรังหรือเปล่า ซึ่งในที่เขียนมาลักษณะนี้บอกยาก เพราะว่าบางที ถึงจุดผมไม่แน่ใจเรื่องธรรมะนะ แต่ว่าผมรู้สึกบางคนใช้ชีวิตมาเต็มที่แล้วอะ มันก็ไม่มีอะไรที่มันจะโหยหาต่อไปแล้ว มันก็จะรู้สึกว่ามันไม่อยากอยู่ แต่มันก็ไม่ได้จะที่จะทำนะ แต่มันก็จะมีความคิดไม่อยากอยู่ได้ ซึ่งถ้าอยากชัวร์ก็ต้องลองพบแพทย์ประเมินดูจะดีที่สุด นะครับ ปกติเราจะดูว่าอาการอันนั้นน่ะมันกระทบการใช้ชีวิตหรือเปล่านะครับ ถ้ารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้อยากอยู่แต่ว่ามันก็ไม่ได้กระทบชีวิตอะไรก็อาจจะไม่ต้องทำอะไร แต่ถ้าชัวร์สุดก็พบแพทย์ครับ